สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ ปอเทือง บานแล้ว เขาไม่ได้ปล่อยเลยบ้า มา มากินแล้วเร็วๆๆมามา มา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  มาแม่ บักโอน มากินข้าวก่อน อันนี้กินนี่ เอากินยากินยากินยาเออ เอานี่เอามากินนี่ เอามานี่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  เอากินกินนี่ เออ มาได้แล้ววะ ไม่ต้องหยินแล้วแต่มันแง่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 มันอยู่ตรงไหนแล้วไม่ต้องหยิน ก็เลยว่าไม่ต้องหยิน อืม
มันมีอันมีของสองอันอยู่ฮั่น
เยอะเอินปุ๊บ่
อยู่ในออฟฟิศอ่ะ อยู่หน้าประตู
เออ
แล้วเขาไปส่งเลย
ยัง
มันมีสองอันอยู่ในออฟฟิศแต่กุญแจเปิดให้มันเลยนะ
เออเออ ว่าเมื่อคืนวันนี้นะยังไป เอายาให้มันกินอีกินยาแล้วคือว่าไข้นี่เพื่อเขาเลยจะพาไปตัดขนเลย
ตัวอย่าง ตัดไอ้เบิร์ดมันหนาวแล้ว
ตัดเล็บตัดขน
มันหน้าหนาวแล้ว
มันได้หรอ
เราพาไปอาบน้ำมาแล้ว
มันได้หรอ หืม
เราไปไปอาบน้ำมาแล้วนี่
เอาไปอาบน้ำบ่ อาบน้ำก็ตัด
ท้องมันคือโยด ไม่ได้เวลาเสียวัคซีนมันเอาไว้นะ
วันที่สิบห้ายังเฮอลืมเดี๋ยววันนี้สิบสามแล้ว
อ๋อใช่ไหม
สิบสี่สิบห้าเมื่อมาเฮอเออเราไปซีดนี่ แล้วก็เอายาห้าพยาธิพร้อมเย็นบ่
ยาที่ท้องป้องกันพยาธิเลย
อืมเอายาห้าพยาธิเพิ่มมันกินพร้อม
มันมีตัวใหญ่ขึ้นเลย
แต่ไอ้อ้วนนี่แหละนี่ไอ้อ้วนยังไม่ทันพ่อตัดผมบ่
เจ้าวิตามินทำไมกินจะบอกไม่ได้ไปใส่นะ
เธอกิน เธอกินตอนเช้าตอนแรง เช้าหนึ่งเม็ดแรงเย็นหนึ่งเม็ดถ้าไม่ได้ใกล้ก็ไม่กินนี่คนนี้นี่
เออผู้สาวเขาไปเทให้มันอยู่ผู้สาวนี่แหละ ไปกินได้หนึ่งนะ
เดี๋ยวเนี่ยยัง เห็นไม่ได้ใกล้นะไม่กินได้เขาน่ะ
เออเพื่อมันใกล้นะ
อืม
แต่มดระเบิดอะไรซื้อมาอีก
อืมยังเหลืออยู่สองตอน
ซื้อมา
เออเออเออมาไปส่งของแล้วเราซื้อมา ส่งของแล้วเราซื้อมาเหลืออยู่สองตอนได้กินข้าวตอนแรง ตามมันโอนนี่นะ ไปไปกิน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  กินให้มันหมด อย่าไปทำหลาน อย่าไปเอ็ดหลานนะหลานกินน้ำ ให้หลานกินน้ำ
ซื้อยานะมาค่อยเนี่ย ยาดันยาที่เขาทานหมดอัน ทากำเนิดนะ
อืม
บอกเขาว่ามัน
ค่ะ
เออยาเขาเดี๋ยววะที่มันทาแล้วมันฮ้อนแล้วมันไข่นะ ถ้าแขนเสื้อก็มันเป็นเพลงมันแขนมันเป็นเพลง
มันเป็นพัดเลย
มันพิการ มันลดบอกมันเพลอ
น่ะกินมดเห็นได้ไก่นะ เห็นไปได้ไก่นะแก๊บแก๊บแก๊บแล้วก็ไปละ
เอาไก่เอาไก่ล้อมัน
เออเอาไก่รอมันนี่ละ
ดำ
มันมันยังมีแต่นะโอนซ้ำเก่าเลยนี่มันยังเป็นนี่นะนี่
เออมันก็ไม่ทำเก่า
อืม
เออ
ถ้ามันก็ไข่ก็เก่า
นี่อันนี้มันก็โอนแล้วล่ะแต่ขนมันไม่ยาว
บอก
ถ้าขนมันยาวอาบน้ำมันก็ขนมันก็พิ้วลงมามันก็โอนเหมือนมันใต้ขนมันพัดจ้อยแย่ง
อืมเออเมื่อกี้ละไข่ละข้างจนว่า มัดครบก็อันเฮ็บครบก็ตัวโหมันนี้เหยนี่
ก็มีแล้ว
ดอกนี้เมื่อนั้นละ ครบนี่ละแล้วก็มันก็โป้ยแล้วละละเอียดแล้วเอาอันนั้นมาซีดเส้นในนี้ อย่าห้าเฮ็บมันนะนะ
เอียงแล้วไปงอสกุลยังแปดร้อยเลย
เออไปร้อย
ไปแล้ว
ไปละ
จักแล้วแต่เรากินอิ่มมาแต่เราไปประตูนะ
<laughs>
เออ
เออ
จักกันได้น่ะ
บอกหูจักก็บ่
ไปประตูแน่นอนละ
ไปอยู่น้ำหลานแล้วไปอยู่น้ำหลานแล้วไปอยู่น้ำหลานนี่นี่นี่เลี้ยงหลานนี่เลี้ยงหลาน
มาสิ
ลักกี้ไปไหมพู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  ไป
ค่อยๆไม่ได้เกิดข้าวมันเลย
<laughs> ไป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 
ไม่ใช่แล้วกูโห ลักกี้ลักกี้
พอลูกพอลูกว่าแพงมัน
ลักกี้
ลักกี้ว่าใครใครเออใครเรียกใครเรียก
ลักกี้ลักกี้
นั่น ไปแล้ว
มันไปเด้อ
อืม เนี่ยเอามาขี้เอามาเหนียวเห็นถ้ามีขายเออมันก็มีขี้มีเหนียวนะ
มาถึงไปรษณีย์แล้ว
ตำรวจ
ปาดา
อะไรคือมา
เออไม่รู้เลยนะ อ่ะอ่ะไม่ออกแบบเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใคร
เอาออกไปบ่ได้บ่บัดนี้
การ ค่อยออกไม่ไม่ให้ปุ๊
โอ้เอา
การทางไม่ให้ค่อยออกอีกก็นั่งอยู่นี่แหละ
เห็นไหม ไม่ให้ป้าที่บ้านลง
เปิดมาที่เราก็ขึ้นไปนางอ้อ
เข้าไปดึงมาไง
ไป ไปต่อกันไปไหน
ไม่มีวินใช่ไหม
ไปต่อ
ไม่มีวินใช่ไหม ไม่มีวินใช่ไหม นั่นทำไมเขาบอกไม่มีอ่ะ
เอออ่ะไหนน้ำตาลเข้ม
นี่ไงน้ำตาลเข้ม
นี่เหรอ
น้ำตาล ม่วงปากกาม่วง
ต้องเอิ้นหาคู่หูด่วนนะคะเพื่อจะ
ตาลแดง
เจ้าเจ้าย้อมสีน้ำตาลอะไร
ตาลแดง
เจ้าน้ำตาลแดงหรือน้ำตาลอะไร
ตาล โอ้นะน้ำตาลแดงไม่ได้ต้องน้ำตาลเข้ม
นั่นแหละ เอายี่ห้อนี้เหรอ
อ้าวมันมีเนี่ยยังไงอะ
อ่ายี่ห้อนี้มันเท่าไหร่นะนะ
สามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาทและอันนี้นะเหมือนกันใช่ไหมยี่ห้อเดียวกันใช่ไหม
อืม กัน
ไม่มีซองเดียวเหรอ
อืมมันมีซองเดียว ไอ้นี้
อะไร หมดแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วมีแค่อันเดียว ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ก็ไม่เอามาเอาแค่เดียวนี่แหละ
อืม ซองเดียว
ไป อืม
อืม
มันมีอันเดียว
ขายดีมาก
เนาะขายดี
แสดงว่าคนหัวงอกเยอะ
คนหัวคนหัวงอกเยอะ
เออ
นี่สองคู่หูได้ซองเดียว
เป็นหยัง
ป้าเพื่อนบอกอาคู่หูบอกว่าสงสัยคนหัวงอกเยอะ <laughs> มันเลยได้อันเดียว
สี่ไปเลย
อ้าวไอ้อีหลีเนี่ย
น้ำตาลเข้ม
นี่ไงมันมี
เขายังไม่ได้เติมของ
<laughs> ใช่โอ้คนหัวงอกเยอะ <laughs> มันก็เลยได้อันเดียว
สีน้ำตาลโต๊ะอื่นเลยใส่
โอ้ย
อะไร
ปิดผมขาวถาวรเอาบ่
ยี่ห้ออื่นเลย
อ่ามันมันถาวรแบบเพราะว่ามันจะออกมาเรื่อยๆ <laughs> ไม่เชื่อ
ไป
อ่าไปเออไปนี่ไง อันนี้ค่อยซื้อมาแล้วถ้าค่อยไม่ซื้อค่อยจะซื้อต่ออีกเลยดิ
อะไรอะเออมันสวยนะเนี่ย
นี่ไง สวยนะ
มักนะ
แต่ว่าค่อยซื้อแล้วโอ้ยเท่าไหร่นะนี่อีกกี่ร้อย
กูได้แล้วเหรอไข่
ถ้าคอยไม่ซื้อค่อยจะซื้อเอาอยู่เนี่ยงามแท้ เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
จะเอาอย่างอีกวะ
อันนี้อันนี้มีแต่คนโจรใช่ไหมไม่มีคนละครึ่งบ่
พวกไอ้นี่ก็ได้แล้ว
โอวัลติน
ฮะ
หืม
ทุ นี่โอมจริง
ไปป้าที่บ้านจะคู่หูจะพาไปซื้อไก่ นะคะเพราะว่าให้เจ้า
ใส่นี่ก็ได้นะ
อะไร ลูกชิ้น
แล้วลงเฉย
ลูกชิ้น ลูกชิ้นถึงกับตะลึงมองไปได้เห็นลูกชิ้น ไม่มีไก่ เราก็แวะมาที่ตลาดบ้านม่วงอีกเหมือนเดิมนะคะ ให้ไก่ให้โกโก้กับ เจ้าร็อกกี้ เพราะว่าหลังจากอาการที่เขาป่วย อันนี้มันมีแต่ลูกชิ้นไม่มีไก่
นี่ไก่อก
ไก่อก
อกไก่
อกไก่ โล
ไก่
โลเท่าเลอค่ะนะ
เก้าสิบค่ะ
อืม อกไก่
ร้อยแปดสิบจ้ะอยู่นี่ สองโลค่ะ
สองโล เอาบอก
ไอ้ไก่ย่างมันเป็นอยู่ในถุงก็ดี
อืม ถุงหนึ่งมีกี่ถุงเนาะ เอาถุงหนึ่งบ่
อัน
เอาสองอันมันมี
อันนี้อันนี้น่องนี่ไง
มันน่องมันไม่มีโอมันเมิดอีหรอบ่มันเมิดอยู่บ่หรือยัง
นี่เหรออันนี้ อันนี้ขาน่องเลย
ฮะ
ก็ให้เอาอกเหรอ
เอาไก่อย่างเดียว
เดี๋ยวมันมีอีกค่ะเดี๋ยวเอาให้เอายังก็เยเป
เอาสองถุงก่อนนะไว้มาที่มา
อืมเอาสองถุง
เอามาอีกถุงนึง
เอา จะเอาใหม่เลยเอาเงินนี่ เขียวหวานมานี่เพิ่นเอาเขียวหวานแกงเผ็ดเพิ่นไปซื้อร้านนั้นก่อน นี่เด้อขึ้น
แสดงว่าจ้าจะอันนี้
เออเออนั่นเดี๋ยวขอมาจ่ายอีก
เราที่ มันต้องหัวเสีย
อืม
แช่แข็งไว้
ไปได้แล้ว อกไก่ ไป แล้วเราก็จะไปที่ ป้าไทยบ้านซื้อหอมหน่อย ว่าอยู่ว่าจะซื้อหอมนี่แหละ ไหนหอม
ลูกเดียวจ้า
ฮะ เอาเลยนะหอมหอมโหนหอม กระเทียมยังอยู่บ่ เอาไหม
เตรียมหมดจ้า
ไม่เอาแบบอันนี้บ่ไม่เอาแบบถุงแบบนี้บ่
โลเท่าไหร่คะ ร้อยเก้าจ้า
เอาไม่เอาแบบถุงนี่บ่
เอาเท่าไหร่ครึ่งโล
ไม่เอา
วันนี้เขาจะเอาหอม
เอาแบบนี้เออเอาแบบนี้มันยัง ไม่เอาเอาแบบนั้นนะ
เอาอันนี้นำบัดนี้
เออนั่นแหละ
ยี่สิบบาทครึ่งโลก็มีแล้วจ้ากระเทียม คือไปเยอะมันมาก
อ่ะกระเป๋าอยู่นี่
สามสิบสี่สิบห้าสิบจ้ะห้าสิบบาท
อืม
พริกบ่จ้า ยี่สิบจ้า
วันนี้มันวันอะไรเขาคือปิดร้านหลายแต่วันโม เขาขายตอนแรงบ่